ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ไรเฟิลนอนเล่นนะครับ ไรเฟิลนอนเล่นแล้ว เริ่มจะเหนื่อยล้า อ่อนล้าหมดแรง เหนื่อยนักหยุดพักเสียก่อน ล้มตัวลงนอน ที่ตักฉันนี้ จะหนาวจะร้อน จะคอยพัดวี หลับฝันถึงสิ่งดี หลีกหนีสิ่งเลว ลาก็ขอยืนสู้ ฉันยังยืนอยู่ คู่เธอมีแนงนาย ถ้าเธอเหนื่อยนัก หยุดพักเสียก่อน ล้มตัวลงนอน ข้าที่ตักฉันนี้ จะหนาวจะร้อน จะคอยพัดวี หลับฝันถึงสิ่งดี หลีกหนีสิ่งเลว ก็ขอยืนสู้ ฉันยังยืนอยู่ คู่เธอไม่แน่งนาย อาจจะร้อน ลาลาลา ลาลาลา